สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหมอกล้าเล่านะครับ โดยผมหมอกล้านะครับ หรือชเนษฎ์ ศรีสุโขนะครับ วันนี้ก็เป็น F ศูนย์ นะครับ มันแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เป็นแพทย์แผนปัจจุบันได้เรียนต่อด้านปริญญาโททางด้านผิวหนัง แล้วก็เรียนต่อวุฒิอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับข้างจะเยอะมากนะครับ ก็เลยพอจะมีความรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง งานอดิเรกก็คือขีดขีดเขียนเขียนนะครับทำบทความนะครับโพสต์บล็อกนะครับ แล้วก็ได้รับเชิญจาก The Standard ให้เป็นคอลัมนิสต์ด้วยเขียนบทความเกี่ยวกับสุขภาพ โลกในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามันมีเรื่องของ fake news มากมายเลยนะครับ มีข้อมูลที่แบบว่าเฮ้ยเราฟังแล้วไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะทำคอนเทนต์ที่มานำเสนอผู้ชมในแง่ของการให้ความจริงนะครับ และก็ให้ความรู้ที่จะเป็นประโยชน์แก่ทุกเพศทุกวัยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลัก พูดเรื่องที่เราอยากจะพูดนะครับ เรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราสนใจ แล้วก็ลองดูว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ